เอาดักดักดัก ปองโจ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> กล้องตามจ้ะพี่น้อง วันนี้ แดดร้อนเนาะ ยี่สิบหก องศาจ้ะ วันนี้ ยี่สิบหก องศา ก็เลยมาถ่าย อยู่หน้าบ้านเนาะจ้ะ ก็คือมา พรวนดินอยู่หน้าบ้าน แต่ก็มาซอยกันจ้ะพี่น้อง ปกติหน้าบ้านน่ะจะไม่ค่อยถ่ายเนาะจ้ะ เพราะว่า มุมนี้นะมันจะเป็นมุมที่มันหลบแดดนะ ก็คือมันจะหนาว ก็เลยไม่ได้ถ่าย ไม่ค่อยได้ถ่ายมุมนี้ อีกอย่างหนึ่งมันก็ จอดรถเนาะ จอดรถจอดอะไรก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายนะ ส่วนมากจะอยู่มุมหลังบ้านที่ปลูกผักเนาะจ้ะเนาะ ก็เดี๋ยวซอยพ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดสวนจ้า วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนเนาะจ้า วันนี้พรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีน เดี๋ยวจะมา เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งว่าสถานที่ฉีดวัคซีนที่ฝรั่งเศสเป็นยังไงเนาะจ้า เอ่อ อยู่เลยนิดไปนิดนึงเมืองหยังนี่แหละ เดี๋ยวสิไปรีวิวให้เบิ่งมื้ออื่น มื้อนี้เบิ่งพ่อบ้านเฮ็ดสวนไปก่อนจ้า <laughs> ฮะ
Avoir certains.
อ่า ไม่มีงูพ่อบ้านบอก ไม่เหมือนที่เมืองไทย เมืองไทย งูจะเยอะ ตอนนี้พ่อบ้านก็เอาถังขยะออกมาเนาะจ้ะ แล้วก็จะเก็บ
Bye bye.
ใบไม้จ้า อันนี้อยู่ที่ ใต้ต้นอะโวคาโดนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งดอกอะโวคาโดจ้ะ ดกมากแต่ไม่รู้ว่ามันจะติดเท่าไหร่เนาะ มันจะติดเยอะไม่เยอะอันนี้เราไม่รู้ เดี๋ยวให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นดอกอะโวคาโดจ้า เต็มต้นเลย ดอกเต็มต้นพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งใกล้ๆนะจ๊ะ อันนี้เป็นดอกอะโวคาโด ดกมาก ถ้าใครที่ได้ดู คลิป ก่อนๆเนาะ จะรู้ว่า อะโวคาโดเราดกมาก ตอนนี้คือพ่อบ้านกินหมดแล้ว เหลือแต่ดอกจ้า อันนี้มันดอกไม้ว่าพิษบ่แม่นเหลือแต่ดอกพี่น้อง อันนี้เรา มันดอกใหม่ของปีนี้ นี่จ้ะ อันนี้เป็นที่โรงรถนะจ๊ะอยู่หน้าบ้าน อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดใหญ่มาก แล้วก็ดกด้วย แล้วก็กินคนเดียวด้วยพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เอ่อ แม่บ้านก็บ่ค่อยสิมากินปานใดเนาะ พรวนดินเสร็จก็รดต่อ รดน้ำต่อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพาเบิ่งเนาะจ้ะ สายรดน้ำเราจะมีหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านนะจ๊ะเนาะ อันนี้เป็นหน้าบ้านจ้า
Ah, ça y est, là, je le vois.
ว่ามันจะ นะ
Ah, d'accord, là, je vois plus, d'accord, d'accord.
Easy easy
Mais ouais, mais dire, d'accord, mais je vais prendre de l'autre côté.
บาลาบา easy
Ah, faut pas faire tomber les... Fais-le bien attraper là, hein, le tirer. Hein. Ah, il est bien attrapé. Recule, recule. Ne prends pas dans le.
อะไรตัวเอาเด็กคาเมรา
Et donc, putain,
อุ้ย
il est resté longtemps celui-là. Ah, ça. Oh là là, le beau là. On va rentrer parce que s'ils arrivent.
อันนี้เป็นหวายเนาะจ้า ที่เขาเกาะมะม่วงนะพี่น้อง ที่เขาขายตามร้านอัน
Où ils sont les deux que j'ai trouvé tout à l'heure?
ขาย ตะกงตะกร้า เนาะจ้ะเนาะอันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยเนาะจ้ะเอามาเกาะอะโวคาโด
J'en ai ramassé deux tout à l'heure, où ils sont, tu les as pas vus?
เอ่อ ดังกึซิน เช ลี
Ah, d'accord.
คือแฟนกินหมดแล้วแหละ อันนี้มันมัน เหลือเนาะมันเพิ่งเห็น
Ah ouais, elle en oublie toujours, toujours oublié. Il doit encore en avoir, hein, toujours pas, il y en a. Hein.
เอ้ยเออ
Là, il y en a eu trois aujourd'hui. Quand tu avais le vin,
เฮ้ย
deux par terre.
วันนี้สามลูกจ้า บ้านจ้า
Et là, il y en a partout.
คนขยัน เดี๋ยวตอนนี้พาเบิ่งเอ่อ รอบๆนะจ๊ะเนาะ บรรยากาศรอบๆบ้าน แดดแรงมาก ก็ประมาณยี่สิบเจ็ดองศาจ้ะ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มันก็จะแดดประมาณนี้แหละพี่น้อง แต่ถ้าไม่มีแดดก็คือหนาวเนาะจ๊ะเนาะ มันเป็นเรื่องปกติของอากาศที่อันอยู่ฝรั่งเศสจ้ะ นี่ก็เป็นปากซอยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้ดูบ้าน นี่เป็นปากซอยจ้า แล้วก็มานี่ อันนี้เป็นบ้านของเรา นี่จ้าพี่น้อง พ่อใหญ่ก็อยู่ใต้ต้นอะโวคาโดนะจ๊ะเนาะ จะอยู่แบบสบายๆจ้ะพี่น้อง เราอยู่แบบสบายๆไม่ได้เครียดอะไร ก็เครียดก็เครียดจากเมื่อบ้านละพี่น้อง เมืองไทยบ่เปิดกับบ่ได้เมือนะจ๊ะเนาะรดน้ำเสร็จแล้วรดน้ำแล้วเพิ่นก็สิเก็บสายยางให้เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง จะไม่วางไว้ เอ่อ สเปะสปะเหมือนเมืองไทยเราเด้อพี่น้อง บางคนเพิ่นก็ไม่เก็บนะ แต่ว่าฝรั่งบ้านนี้เก็บเรียบร้อยจ้ามีคนคอมเมนต์มาว่าอยากดูปากซอยบ้านนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้เป็นต้นเชอรี่เนาะจ้า ต้นเชอรี่ที่ดอกเต็มต้นนะพี่น้อง อยู่ไทยคลิปหัวคลิปนะจ๊ะเนาะ ณ ตอนนี้คือดอกมันร่วงหมดแล้ว ร่วงหมดแล้วก็จะเหลือแต่ใบ เหลือใบ ไม่มีลูกสักลูกเลย ร่วงหมด ดอกร่วงหมดจ้ะพี่น้อง เหลือแต่ใบนะจ๊ะเนาะนี่เป็นปากซอย อันนี้บ้านใกล้เรือนเคียงเราเอง เดี๋ยวเราเอาให้ถึงแปดนาทีเนาะจ้ะ อันนี้เป็นตู้ไปรษณีย์บ้านเรา อุ้ย มันสิเห็นหยังมันแดดพี่น้อง อันนี้เป็นสามแยกเนาะจ้ะ ไปเลี้ยวซ้ายเป็นบ้านเรา แล้วก็อันนี้เป็นทางขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ กับเป็นประตูใส่รหัสจ้ะพี่น้อง เป็นหมู่บ้านเนาะจ้ะ ส่วนสีฟ้าฟ้าไกลๆนั่นพี่น้อง สุดขอบฟ้าก็คือเป็นทะเลเนาะจ้า ทะเลเมืองอันชีบา ห้ากิโลเมตรจากเฮือนข่อยนะพี่น้อง อันนี้เป็นซอยบ้านเรา เดี๋ยวให้เบิ่งหลังบ้าน มันจะมีบ้านอยู่มุมตรงนี้หนึ่งหลัง แล้วก็เป็นบ้านเราจ้า นี่สีฟ้าฟ้าจืดๆนี่เป็นกำแพงบ้านเรา พ่อใหญ่เฮ็ดมาประมาณสามสิบปีแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นหลังบ้าน นี่จ้า อันนี้เป็นในบ้านนะจ้า เป็นหลังบ้าน แล้วก็มีสวนผัก ก็จะมีแต่ผักแหละพี่น้อง แล้วเราก็จะเดินกลับไป หัวเหลือมเมียงๆ อันนี้เป็นบริเวณบ้านเนาะเจ้าเนาะ เป็นหมู่บ้านจ้า เป็นหมู่บ้านคล้ายๆหมู่บ้านจัดสรรเนาะ แล้วเราก็จะเข้ามาบ้านเรา มีบ้านหลังหนึ่งก่อนจ้ะพี่น้อง มีบ้านชั้นเดียว เอ้า มาทำไม ฮะ สิกว่า โอ้ เอาขยะมาทิ้งปากซอย
Va avoir mouche là-bas.
อ่า นี่เขาจะมาวางตรงนี้เนาะจ้ะ เพราะว่า สิบเก้านาฬิกาของทุกวัน เพิ่นจะมาเก็บขยะเนาะจ้ะ พ่อบ้านก็จะมาตั้งไว้ตรงนี้ และหลายๆคนเขาก็จะมาตั้งไว้ตรงนี้จ้ะ ตั้งไว้ปากซอยแล้วก็จะมีรถมาเก็บเอาเนาะจ้ะ อ่ะ Bigone บ๊ายบาย
Bye.
<laughs> เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนจ้า โฮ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 
Il n'y a pas des cerises, t'as vu?
เนาะ
Ah, c'est des cerisiers sauvages. Il n'y en a que en bas, là. Il y a des trucs là.
อ่ะ อือฮึ
Ici, <laughs> ils sont malades, là.
อ่ะ d'accord
Oui, ils sont malades.
เอาหวี
Il y a deux petites cerises de merde.
โอ้ย
Et là, il n'y en a pas.
อือ ฮึ
Enfin, il n'y en a pas, c'est des cerisiers sauvages. C'est normal, tu me diras.
ร่วงหมด
Des fois, les cerisiers sauvages, il y a les
ต้นเชอ รี่มีแต่ใบ
Avec toutes les, les trucs qu'il y a, les,
หวี
les sœurs est écrasée, la dame.
เอา <laughs> สกีเชอรี่
Tout ça de fleurs, c'est t'as vu? C'est tombé là?
อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นหน้าบ้านนะจ๊ะ